ดื่มน้ำมะนาวกับน้ำอุ่นทุกเช้า
สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรี ประวัติเมืองปราจีนบุรี จังหวัดเมืองปราจีนบุรีเป็นจังหวัดในภาคตะวันออกของประเทศไทย นับเป็นจังหวัดแห่งมรดกโลก เนื่องจากมีอุทยานแห่งชาติที่เป็นมรดกโลกถึงสามแห่ง และเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีการพบซากโบราณสถานในหลายพื้นที่ของจังหวัด นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลายแห่ง ทั้งยังเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่ามากที่สุดในภาคตะวันออกอีกด้วย ปัจจุบันจังหวัดปราจีนบุรีถูกพัฒนาจนกลายเป็นหัวเมืองรอง ในด้านเศรษฐกิจที่สำคัญของภูมิภาค มีการลงทุนจากต่างประเทศ ทำให้เกิดนิคมอุตสาหกรรมเกิดขึ้นใหม่มากมาย ทำให้ภาพรวมในจังหวัดดีขึ้น รายได้ต่อปีต่อหัวของประชากรเฉลี่ย สามแสนหกหมื่น ถึง สามแสนแปดหมื่น อยู่ในอันดับที่หกของประเทศไทย น้ำตกธารทิพย์ ตั้งอยู่ที่บ้านเนินหินตั้ง ตำบลหนองแก้ว เป็นธารน้ำที่ไหลผ่านชั้นหินระดับต่างๆ บางช่วงไหลผ่านลาดหินบริเวณกว้าง บางช่วงเป็นแอ่งน้ำลึก สามารถลงเล่นน้ำได้ มีลานหินสำหรับนั่งพักผ่อน ฝั่งซ้ายของลำธารลักษณะค่อนข้างสูงชัน สภาพโดยทั่วไปยังเป็นป่าที่คงความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ บรรยากาศร่มรื่น เหมาะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นอย่างดี การเดินทางจากตัวเมืองจังหวัดปราจีนบุรีไปตามถนนสายปราจีนบุรีประจันตคาม เส้นทางหลวงหมายเลข สามสี่ห้าสอง ระยะทางประมาณ สิบหก กิโลเมตร จากนั้นไปตามทางหลวงหมายเลข สามสิบสาม จนถึงสี่แยกประจันตคาม หรือจะใช้เส้นทางสี่แยกเนินหอมแล้วเลี้ยวขวาไปตามทางหลวงหมายเลข สามสิบสาม จนถึงสี่แยกประจันตคาม จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพรลพช ตรงไปจนถึงบริเวณ เก้า กิโลเมตร จะเห็นป้ายน้ำตกธารทิพย์และเข้าไปอีกประมาณ เก้า กิโลเมตร แก่งหินเพลิง แก่งหินเพลิงตั้งอยู่ที่ตำบลสะพานหิน อำเภอนาดี เป็นแก่งหินขนาดใหญ่ที่สวยงามอยู่ในลำน้ำสายใหญ่ อยู่ในเขตความรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่เก้า ไสใหญ่หรือขอยเก้า อำเภอนาดี เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่เหมาะแก่การล่องเรือยางที่ท้าทายและสนุกสนาน ในช่วงฤดูฝนราวเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายน เป็นช่วงที่มีปริมาณน้ำมาก ล้นแก่ง จะไหลลดหลั่งเป็นชั้นๆ เหมาะสำหรับการล่องแก่งหินเพลิง หากพ้นช่วงฤดูฝนไปแล้ว แก่งหินเพลิงนี้จะกลายเป็นลานโขดหินกว้างใหญ่ การล่องแก่งหินเพลิงจะผ่านแก่งต่างๆ ได้แก่ แก่งหินเพลิง แก่งวางหนามล้อม แก่งวังบอน แก่งลูกเสือ แก่งวังไทย แก่งงูเห่า การใช้ยางแพยางล่องแก่งนั่งประมาณ แปดถึงสิบ คน ผู้ประกอบการจะพานักท่องเที่ยวเดินป่าไปยังต้นน้ำระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ในการล่องแก่งประมาณ ยี่สิบ นาที นักท่องเที่ยวสามารถติดต่อบริษัทนำเที่ยวที่จัดกิจกรรมล่องแก่งหินเพลิง สามารถพักค้างแรมแบบแคมปิ้ง หรือพักรีสอร์ทในเขตอำเภอนาดีก็ได้ พิพิธภัณฑ์อยู่สุขสุวรรณ พิพิธภัณฑ์อยู่สุขสุวรรณ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามห้า ถนนประจินตคาม อำเภอดงขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี อยู่ห่างจากตัวเมืองปราจีนบุรีประมาณ หก กิโลเมตร ทางไปอำเภอประจันตคาม ด้านซ้ายมือเป็นพิพิธภัณฑ์ของเก่าของเอกชน เก็บสะสมตะเกียงไว้มากที่สุดในประเทศไทย โดยพื้นที่รอบปลูกพันไม้สวยงามนานาชนิด อีกทั้งยังมีสัตว์ต่างๆเลี้ยงไว้มากมาย เมื่อก้าวเข้าสู่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ จะได้พบกับตะเกียงจำนวนมหาศาล ซึ่งแขวนอยู่ในทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นตามลานจอดรถ ร้านค้า บนเพดาน ตามอาคารต่างๆ แม้กระทั่งห้องน้ำ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีอาคารทั้งหมด ห้า อาคาร โบราณสถานพานหิน โบราณสถานพานหินตั้งอยู่ที่บ้านโคกขวาง อำเภอหนองโพรง เป็นโบราณสถานที่ก่อด้วยศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่ กว้างด้านละ สิบห้าจุดห้าสิบ เมตร สูง สามจุดห้าสิบ เมตร มีมุกยื่นออกจากทั้งสี่ด้าน สันนิษฐานว่าประดิษฐานเทวรูปพระนารายณ์ มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสี่ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่ง แห่งเจนละ ตรงกลางของซากเทวาลัยมีฐานของเทวรูป ซึ่งแต่เดิมตะแคงอยู่ลักษณะคล้ายพานจึงเรียกว่าพานหิน นอกจากนี้ยังพบศิลาแลงทรงกลม สลักเป็นรูปฐานเชิง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จทอดพระเนตรโบราณสถานแห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด อนุสาวรีย์ลายฝีพระหัตถ์ อนุสาวรีย์ลายฝีพระหัตถ์ตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะลายพระหัตถ์ศรีมหาโพธิ์ ตำบลหนองโพรง อนุสาวรีย์ลายฝีพระหัตถ์นี้เป็นลายพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้เสด็จประพาสปราจีนบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ทรงจารึกไว้บนแผ่นศิลาแลง ซึ่งเป็นซากโบราณวัตถุสมัยลพบุรี อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม อนุสาวรีย์อยู่เลยจากว่าที่การอำเภอศรีมหาโพธิ์ไปทางบ้านโคกขวาง ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร โดยอยู่เยื้องจากทางหลวงเข้าเมือง ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสองทับเจ็ด หมู่ สิบสอง ถนนปราจีนอนุสรณ์ ห่างจากตัวเมืองประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ภายในโรงพยาบาลของพระเจ้าของเจ้าพระยาอภัยภูเบศร เป็นตึกที่เจ้าพระยาอภัยภูเบศรสร้างขึ้นโดยทรัพย์สินส่วนตัว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อถวายเป็นประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในคราวเสด็จประพาสมณฑลปราจีน มีลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นตึกสองชั้นแบบยุโรป สมัยเรอเนสซองส์ เป็นมุกด้านหน้า ตรงกลางเป็นโดม ผนังด้านนอกเป็นปูนปั้นลายพฤกษา ประดับซุ้มประตูและหน้าต่างภายในตกแต่งแบบตะวันตก ชั้นล่างมีการจัดแสดงเครื่องมือทางการแพทย์ในสมัยก่อน รวมทั้งสมุนไพรที่ใช้รักษาโรคต่างๆ บนชั้นบน จะมีการจัดแสดงหนังสือและตำรายาโบราณ และหินบดยาในสมัยทวารวดี โดยกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้ว ภายในตึกจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร โดยเป็นศูนย์การรวบรวมอนุรักษ์ตำราไทย สมุนไพรไทย การแพทย์ไทย การแพทย์พื้นบ้านของจังหวัดปราจีนบุรี การแพทย์ของท้องถิ่น โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร เป็นโรงพยาบาลนำร่องเรื่องการแพทย์แผนไทย ใช้สมุนไพรบำบัดยารักษาโรค มีการนวดอบ ประคบ ฝังเข็ม และมีการแปรรูปสมุนไพรไทยเป็นเวชภัณฑ์และเครื่องสำอาง โดยจัดจำหน่ายในราคาย่อมเยา โดยให้ชื่อว่า ศูนย์บริการผลิตภัณฑ์สมุนไพรอภัยภูเบศร เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที วัดแก้วพิจิตร วัดแก้วพิจิตรเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งอยู่ในเขตหมู่สี่ ตำบลบางบริบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี บนริมฝั่งขวาของแม่น้ำปราจีนบุรี ห่างจากตัวเมืองไปทางทิศตะวันออกประมาณ สอง กิโลเมตร สร้างขึ้นโดยนางประมูลโภคาหรือนางแก้ว ประสังสิทธิ์ ใช้ในการทำบุญตักบาตรหรือฟังศีลฟังธรรม โดยมีผู้ร่วมกันบริจาคที่ดินแรงงานและทุนทรัพย์ในการก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างในระยะแรกประกอบด้วยศาลาการประเรียน หอสวดมนต์ กุฏิ พระอุโบสถ ศาลาท่าน้ำ และเรือนแพ ภายในพระอุโบสถแต่เดิมประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง เมื่อเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้อพยพครอบครัวจากเมืองตะบองมาอยู่ที่ปราจีนบุรี ท่านก็ได้อุปถัมภ์วัดนี้โดยการบูรณะปฏิสังขรณ์ ตลอดจนการสร้างเสนาสนะ ทั้งที่สร้างขึ้นใหม่และสร้างทดแทนของเก่าเช่น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ได้สร้างศาลาธรรมสังเวชและเมรุเผาศพอย่างน้อยหนึ่งหลัง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เมื่อเจ้าพระยาอภัยภูเบศรสร้างโรงเรียน ศาลา เมรุจึงได้ถูกรื้อไปจนหมดสิ้น เนินพิศวง วนอุทยานน้ำตกเขาอีโต้ เขาอีโต้ตั้งอยู่ในวนอุทยานน้ำตกเขาอีโต้ เป็นธารน้ำที่ไหลตลอดปี มีน้ำมากเฉพาะในช่วงฤดูฝน มีแอ่งน้ำเล็กๆอยู่เป็นชั้นๆทุกชั้น สลับกับแนวโขดหิน และแต่ละแอ่ง น้ำไม่ลึกและไหลไม่แรงมาก แม้จะเป็นธารน้ำตกขนาดไม่ใหญ่มาก แต่มีจุดเด่นตรงที่สามารถเข้าไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจในแนวโขดหินของตัวน้ำตกได้ และสามารถสัมผัสกับสายน้ำที่ไหลผ่านลอดแนวโขดหินได้ใกล้ชิดที่สุด โดยในแนวโขดหินภายในตัวน้ำตกจะมีต้นไม้ขนาดไม่ใหญ่มาก ที่สลับแซมขึ้นตลอด แนวช่วงให้ร่มเงา บรรยากาศร่มรื่นและค่อนข้างชื้นเล็กน้อย มีลมพัดมาเบาๆโดยตลอด อากาศดีเย็นสบาย สร้างความสุขให้กับการพักผ่อนหย่อนใจได้เป็นอย่างดี